โอเคก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมนี่กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ของที่ผมรีวิวไปนะครับผมก็ได้เข้ามาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Lamborghini นะครับที่เขาบอกว่ากลับมารอบสุดท้ายก่อนจะเป็นของ rare นะครับแล้วก็ชุดยักษ์อสูรฟ้าเรืองแสงตัวนี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าชุดเนี่ยเท่มากๆนะครับแต่ยังไม่ได้จัดเลยนะครับโอเคก็หลังจากที่ของมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูของใครที่หาเว็บเติมเพชรคุ้มๆแนะนำเว็บ Nookerzone เลยบางวันมีเพชรลดพันเพชรเหลือ เก้าสิบเก้า บาทด้วยและยังมีราคาพิเศษอื่นๆหรือจะเป็นบริการซื้อขายรหัส Free Fire บางวันมี ไอ ดี หมวก เอฟ เก้าสิบเก้า บาทจดทะเบียนถูกต้องไม่โกงแน่นอนลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับหรือใครจะขายก็สามารถทักไปขายในเพจได้เลยที่จะเข้าในเซิร์ฟไทยกันบ้างว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูอะไรกันก่อนดีฮะเราจะไปดูวันนี้เป็นวันที่หกนะครับเราจะไปดูของวันที่เจ็ดนะครับผมซึ่งก็ มีน้องๆนะครับผมถามกันเข้ามาเยอะมากเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันกลับมาแล้วนะครับผมที่เป็นเซตแลมโบแต่ว่าเซตแลมโบเนี่ยมันยังมีอื่นๆอีกนะครับผมซึ่งวันที่เจ็ดนี้ก็จะกลับมาแล้วนะครับผมสำหรับท่าเปิดตัวนะครับหรือว่าแอนิเมชัน Lamborghini Drift ตัวนี้นะครับก็จะกลับมาแล้วนะครับผมรอจัดกันได้เลยตัวนี้ก็กลับมาเป็นรอบสุดท้ายก่อนจะเป็นของ rare เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับท่าเปิดตัว Lamborghini Veneno ตัวนี้นะครับผมนี้อย่างเฟี้ยวอย่างเท่เลยแล้วก็จะมาพร้อมกับ Ice Wall Lamborghini ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็คนเอ่อคนใช้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ Ice Wall Lamborghini อยู่ไหนวะเป็นตัวนี้เลยนะครับผม Lamborghini Shield หรือว่าโล่ Lamborghini นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ควรมีไว้เหมือนกันนะครับผมเพราะมันเท่แล้วมันก็มีตราของ Lambo เนี่ยอยู่ตรงชื่อด้วยนั่นเองนะครับผมสองอย่างนี้นะครับผมก็จะมาตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบหกมิถุนายนเลยนั่นเองนะครับผมสองอย่างนี้ก็น่าจะมาเป็นตู้สุ่มแปดทีนั่นเองนะครับในคืนนี้เนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมในวันที่แปดมิถุนายนนะครับอันนี้ก็เรียกร้องกันมาเช่นเดียวกันนะครับก็จะกลับมาแล้วนะครับผมมาครั้งล่าสุดก็น่าจะเป็นประมาณสักหกเดือนที่แล้วเลยนะครับหัวจันทราสองหน้าหรือว่าหัวบาวันนะครับที่เรียกกันนั่นเองนะครับก็จะกลับมาแล้วนอนนี่อย่างเฟี้ยวอย่างเท่เลยนี่นะครับชุดผู้ชายสีที่แพงที่สุดนะครับก็จะมีหน้ากากให้มาเพิ่มด้วยในส่วนของสีที่แบบว่า รองลงมานะครับก็จะไม่มีตัวหน้ากากให้นั่นเองนะครับก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยแต่ว่าชิ้นอื่นก็ไม่ค่อยได้ใส่กันอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่จะใส่เป็นตัวทรงผมซะมากกว่าทรงผมก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวที่มันแพงที่สุดเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์สายฟ้าอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมก็รอจัดกันได้เลยนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยมาทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายมาทั้งหมดหกชิ้นเลยนะครับหกชุดเลยนะครับหกชุดสามสีก็คือทั้งของชายของหญิงทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับมาตั้งแต่วันที่แปดนะครับผมแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับผมแปดถึงยี่สิบสองนี้นะครับก็จะมาแล้วนะครับผมในส่วนของหัวบาวันนั่นเองนะครับก็น่าจะมาเป็นแบบรังผึ้งนะครับก็เก็บเงินรอกันได้เลยนะครับผมมันก็จะเป็นของที่จะมาในคืนนี้แล้วก็มะรืนนี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ย มีการอัปเดตมานะครับผมในส่วนของเซิร์ฟทดลองก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคร่าวๆนะครับผมว่ามันมีอะไรใหม่ๆที่มันแบบว่าน่าสนใจกันบ้างคร่าวๆแล้วกันนะครับผมไปดูกันเลยครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทดลองหรือว่าเซิร์ฟ advance เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวละครใหม่นะครับมีชื่อว่าแคสซี่นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวละคร skill กดใช้นะครับผม skill active นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัว test girl ใน patch ที่แล้วที่เราเคยเล่นกันไปแล้วก็เคยพูดกันไปนั่นแหละก็เมื่อเรากด skill นะครับผมมันจะมือจะมันจะมือมันจะมีเส้น heal นะครับผมแบบว่า heal ตัวเองแล้วก็เพื่อนที่เราเลือกเนี่ยสามหน่วยนะครับต่อวินาทีนะครับผม heal ไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยกด skill อีกหนึ่งครั้งเราจะส่ง heal ให้เป้าหมายนะครับก็คือเพื่อนที่เราเลือกเนี่ยหนึ่งร้อย เอช พี เลยนะครับผมคือแบบว่าเยอะมากๆเลยแล้วก็ cooldown แค่หกสิบวินาทีเท่านั้นนะครับผมก็เป็นตัวละครสาย support ที่น่ารักตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็นตัวใหม่เนาะนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอีกตัวหนึ่งเออเป็นตัว test นะครับผมยังเป็นตัว test อยู่นะตัวนี้เป็นตัว test boy นะครับผมตัวนี้ก็เป็น skill กดเช่นเดียวกันเมื่อเรากดใช้งานแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นศัตรูนะครับผมในระยะยี่สิบเมตรเป็นเวลาสามสิบวินาทีเลยนะครับผมแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยขณะถือปืนนะครับผมย้ำว่าเป็นแค่ขณะถือปืนเท่านั้นนะครับผมเวลายิงแล้วก็วิ่งนะครับผมหรือว่าวิ่งถือปืนเนี่ยก็จะวิ่งเร็วขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าศัตรูเนี่ย combo นะครับถ้าไป combo กับโมโคศัตรูที่ติด mark นะครับผมจะ mark นานกว่าเดิมห้าวินาทีนะครับแล้วก็จะมองเห็นศัตรูที่ติด mark เนี่ยทะลุกำแพงด้วยนะครับผมนึกว่าโปรมองนะตัวนี้คือแบบสุดยอดจริงๆนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าตัว ตัว Test Boy นะครับผมเป็นตัวใหม่อีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ปืนนะครับผมปืนมีระบบปรับแต่งปืนก็คืออย่างที่ จี เอ็ม เคยเกริ่นไปนะครับในคลิปก่อนๆเยอะแยะมากมายที่พี่อาร์ตเขาลงนะครับผมว่าจะมีระบบปรับแต่งปืนนะครับผมก็คือจะสามารถนำค่าสถานะของปืนที่เราชอบเนี่ยมาใส่ใน skin ที่เท่กว่าเดิมได้ อย่างเช่นผมชอบ skin ปืนอ่า skin ปืนนี่นะครับผมแต่ว่าผมชอบค่าสถานะของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็เลือกแบบนี้เลยนะครับผมเลือกค่าสถานะเลือก skin ปืนแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับผมก็จะได้มาเป็นตัวปืนแบบที่เราชอบตามใจเราเลยนั่นเองนะครับผมอย่างนี้ก็เป็นรูปลักษณ์ของตัวสีฟ้านะครับผมแต่ว่าค่าสถานะเป็นของปืนสงกรานต์อะไรแบบนี้เลยนะครับน่าจะชอบกันเนาะแล้วก็ปืนกลมือนะครับผมหรือว่าปืนกลเบานั่นเองแม็กซิบจะสามารถทำ damage แล้วก็ up ได้เหมือนกับเจ้าตัวอาร์คด้วยนะครับผมแล้วก็ damage ที่ยิงแขนกับขาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลด้วยนะครับแล้วก็ปืนอ่าปืนฮิวนะครับผมปืนฮิวตัวนี้เนี่ยจะมีปืนฮิววายนะครับผมปืนฮิวที่เป็นปืนพกเนี่ยแต่ว่าเป็นเป็นแบบว่าเป็นแต่งนะครับผมเป็นตัววายเพิ่มเข้ามาเนาะก็คือเมื่อเราฮิวแล้วเนี่ยจาก ยี่สิบนะครับเพิ่มทีละ ยี่สิบ จะเป็นเพิ่มทีละ ยี่สิบห้า แล้วก็เมื่อเรายิงเพื่อนที่ล้มอยู่จากระยะไกลก็ได้นะครับผมตัวนี้ค่อนข้างจะระยะไกลถ้าเป็นตัววายนะครับผมมันจะยิงปุ๊บเหมือนเพื่อนเราเนี่ยใช้เข็มชุบเลย ก็คือยิงปุ๊บมันจะสักประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะครับเพื่อนก็จะลุกเองเลย ไม่ต้องใช้เข็มชุบนั่นเองนะครับผมก็คือจะใช้ปืนปืนฮิวไวเนี่ยแทนเข็มชุบได้เลยนะครับผมก็คือแบบเป็นปืน support ที่ดีมากๆเลยเนาะแล้วก็ปืนที่เรารอคอยก็จะมาแล้วนะครับยืนยันแล้วว่า patch หน้าเนี่ยมาแน่นอนสำหรับ เอฟ จี แอล ยี่สิบสี่ ปืนนี้เป็นปืนยิงระเบิดไฟนะครับผมยิงปุ๊บจะมีไฟทะลุออกมานะผมไฟเนี่ยสามารถทะลุกำแพงได้ ยิงติดรถได้นะครับผมยิงติดศัตรูได้นะครับผมก็คือวิ่งติดวิ่งยิงติดคนแล้วก็ถ้าศัตรูวิ่งหนีเนี่ยก็จะไฟก็จะตามคนไปเลยนั่นเองนะครับผมจะสามารถเป็นเครื่องติดตามได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปืนพกที่ค่อนข้างที่จะโกงอีกปืนหนึ่งเลยนะครับผมคร่าวๆก็มีประมาณนี้แล้วก็พีคเก่านะครับผมจะมากลับมาเป็นแค่พีคจิ๋วเท่านั้นนะครับผมพีคจิ๋วก็คืออะไร ก็คือเราจะเข้าประตู warp ภายใน map นะครับขึ้นไปแล้วก็จะมีเมืองพีคเก่าเป็นโมเดลแบบว่าเล็กๆเนี่ยให้เราเล่นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผมเป็นมินิเกมยิงกล่องของขวัญแล้วก็เอาเหรียญจากกล่องของขวัญเนี่ยไปแลกนะครับผมไปแลกปืนที่มีค่าสถานะที่ดีกว่าเดิมอย่างพวกกลอซ่าอะไรก็จะแรงกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ลงมาได้เลยนะครับผมลงมายิงใช้ปืนนั้นเนี่ยลงมายิงคนใน map ปกติได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีอีกเป็นเครื่องร่อนนะครับผมเครื่องร่อนนี่ผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะไม่เหมือนกับ patch ก่อนๆนะครับเครื่องร่อนเนี่ยมันจะระยะเวลาในการร่อนมันจะน้อยกว่านะครับผมแล้วมันจะร่อนได้ไม่ไกลเท่าแต่ก่อนแล้วนะครับแล้วก็เครื่องร่อนเนี่ยไม่สามารถเก็บใน map ได้นะครับผมต้องไปแบบว่า ต้องไปกดเหมือนกับเครื่องดีดอะเออนั้นตรงนั้นเลยตรง peak นะครับส่วนใหญ่จะตรงอยู่ตรง peak เนาะโอเคเราเดี๋ยวกลับไปปิดคลิปในเซิร์ฟไทยกันดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาที่เซิร์ฟไทยกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วย ส่วนเซิร์ฟ Advance รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมจะลงเป็นคลิป short นะครับผมหรือว่าคลิปสั้นหรือว่าใครอยากดูในตอตอก็ดูได้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บรูม